สวัสดีจ้าพี่น้อง เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว ยกอันสังกะสีขึ้นแล้วไป เอาโทรศัพท์ตั้งตากแดดได้ เอ้า
ตั้งแต่เท้าถึงน่องนะ ทั้งสองข้างเลย
ระยะเวลาเป็นแบบเนี้ยประมาณกี่เดือน
ประมาณสัก 4-5 เดือนแล้ว
ช่วงที่มันชามันรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ มันทรมานมาก เพราะว่านอนไม่หลับ ตอนที่เป็นนะยืนเนี่ย ยืนนานไม่ได้ พอยิ่งยืนนานยิ่งชาหนักหนักขึ้น
ทานเช้าหนึ่ง เย็นหนึ่ง หลังอาหาร
หลังอาหาร 10 เม็ดแรกนี่เลย
คะ
เนี่ยแผงเดียวแหละ
อ่ะ แผงเดียว
แผงเดียวแหละ
รู้เรื่อง
นะ
ชามา 5-6 เดือน
ลองดูได้เลย ถ้าไม่ดีผมก็ไม่รู้ ผมว่า
ค่ะ
คนที่รู้ผลเนี่ย จะต้องพูดความจริง ไม่จริงนะผมไม่พูดนะครับ เพราะว่าบาปกรรมเปล่า
อืม
แล้วไปหลอกคนมันบาปกรรม นี่มันดีจริง
ค่ะ มันจบแล้ว คือเราได้สุขภาพกลับคืนมา
อาการผมจบแล้ว
แล้วเราดูมากี่รอบแล้วถึงตัดสินใจสั่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ
เลย
ชาหนักๆ เรายกขา คือแบบ รองเท้าเราใส่ไม่ได้เลยคือ ไม่ถูก ใช่ เขาเรียกว่าเข่า
ตึง
ทำให้เข่าอ่อน
อ๋อ
พอขืนเดินเข้าไปเข่าอ่อนเลยเข่าอ่อนมันจะล้มเอง
อ๋อ จะล้มนะคะ เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ทาน KO เดี๋ยวหลวงพ่อเดินให้ดู
ไม่มีอะไรแล้ว
เดินได้
เดินสบายสบาย
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะเดินให้ดูนะคะ ผลลัพธ์หลังจากที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะ สามารถที่จะเดินได้
บิณฑบาตได้เลยละ เดินรวมกันแล้วก็กิโลกว่าๆก็เดินได้สบายแล้ว
อืมค่ะ
เมื่อก่อนนี้ก็เดินแค่100 เมตรยังเดินไม่ได้เลย
อ๋อ
ต เดินปั๊บจะมีอาการเลยมันจะชาจะเริ่มชาปวด
ค่ะ
ปวดแบบ ถ้าขืนเดินเข้าไปปุ๊บเข่าอ่อนเลย
อื
เข่าอ่อนแล้วทำให้ล้ม
ม ล้มเลยใช่ไหมคะตอนนี้แข็งแรงขึ้นแล้วขออนุญาตหลวงพ่อให้หลวงพ่อเดินโชว์นิดนึงค่ะ
ไม่เป็นไร ก็เดินทำงานอยู่ทุกวันไม่เป็นไรคือ
โอ้โหนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ตัว
ไม่เคย ไม่มีอะไร
KO
พอตื่นเช้ามามันก็ไม่ค่อยปวดไม่ค่อยมันก่อนมันก็ที่
อื ม มั่นใจได้เลยค่ะว่าซื้อสินค้ากับเรานะคะได้รับสินค้าของแท้1,000,000%นะคะปุ๊กนะคะเบิกสินค้าผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะสินค้าที่เราเบิกนะคะจะมีจำนวนเท่าไหร่นะคะทุกคนนี่เลยนะคะเจ้าหน้าที่นะคะก็เตรียมสินค้าให้เราแล้ววันนี้นะคะสินค้า KO ที่เราเบิกทั้งหมดนะคะจำนวน4ลังด้วยกันนะทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราได้สินค้าที่เป็นสินค้าของแท้ล็อตใหม่ล่าสุดสินค้าของเรานะคะทานแล้วเห็นผลมากๆเลยนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัย 100% นี่เลยนะคะสินค้าของเรานะคะต้องบอกว่าสินค้า KO นะคะมีอย.อย.จะระบุไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะทุกคน มีอย.นะคะมีฮาลาลนะคะอิสลามทานได้นะคะเป็นสารสกัดธรรมชาติไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้นและใครที่ได้ทานนะคะของเราระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนตึงคอบ่าไหล่มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงไขมันในเลือดสูงความดันเบาหวานนะคะเปิดใจให้สินค้า KO ค่ะบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
จับ ที่ว่าฮักบอก
ลืมจังไหนก็ลืมบ่ได้ค่าตลออยู่ ย้อนว่ามักหลายมักเมียเขา เป็นตะเบิงเป็นตะแง่งก็ยังว่า ใจแรกฉันได้พบเธอได้รักเธอฉันนี่สุขยิ่งนัก
เอาเสื้อแตกแล้ว
ฉันก็รู้ว่าเธอก็รักว่าเธอก็รักรักฉันเหมือนกัน
เอามันแกะแล้ว
สองเราสองคนใจ ยิ่งชิดใกล้เราก็ยิ่งผูกพัน ความรักก็เริ่มเบ่งบานเหมือนดังสวรรค์ของแต่ดินรี แต่มาได้รู้ความจริง ทุกทุกสิ่งฉันชุ่มช่ำชีวิต รู้เห็นว่าผัวเธอมี ไม่รู้ จะทำไงดีเพราะตัวฉันนี้รักเธอแล้วหมดใจ กรรมของอายเว้นของเธอได้มาพอเพื่อนผ่านกรรมของอายเว้นของเธอได้มาพอเพื่อนผ่านได้หากันสำเนียงละลังกันก่อนคิดเอาตอนละน้องแต่เมียเขาน้องน้องเธอแล้วแก้วใจเธอแก้วบัดยามมาเห็นหน้าเห็นทั้งเนียวอุกเองแต่แท้บ่มีหัวใจเขาผู้ว่าเจ้ามีคู่น้ำเตียงพวกน้ำเพียงบ่มีวันเว้นเป็นอย่างเด้เสีย
สังกะสีขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง พ่อปอเพิ่นก็สิยิงซะก่อน
มาบอกพี่ไม่จังสีเสียหูคักลา
มื้อนี้แล้วใส่สังกะสีแล้วมื้อ เพราะว่าตอนนี้กำลังบ่ายสอง
รักทำไมรักฉันทั้งไง เธอก็รู้เธอมีคู่ใจ
เดี๋ยวสิพ่อปอสิ
รักฉันนี่เพื่ออะไร
ยิงไป ทรงใดวางไปทรงใดก็
มารักทำไม
รอเบิ่งคือกันแคทก็ยังบ่รู้อยู่ว่าสิไปทรงใด
ให้ฉันปลอมตัว ใจให้ลืมตัวเธอ
เอียงบ่เฉียงบ่
ยังรักละเมอทุกวันทุกคืนที่รักที่รักของคนอื่น รู้ไหมฉันนอนสะอื้นต้องถูกใจฝืนออกจากใจ เรา เงาบ่มีสดชื่นเงาบ่มีสดชื่นวันคืนมาเป็นเตาอยู่โตผู้ชายนั่งเจ็บแต่สู้อยู่เช้ามานั่นทั้งยังต้องกับกัน2,000ที่นี่ว่าไอ้นี้ว่าสายไอ้รักผู้ใหญ่ต้องไปเป็นจากเจ้า คิดถึงหัวเศร้าเมียเขาเอ่ยอยากลืมเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบพระคุณความหักความแพงจากพี่จากน้องสุปูสุพุทธด้วยครับเด้อ
ฮ้อนเอ้า แดดเดี๋ยว
ขอเสียงจากสาว
แดดแห้งเด้อบดแดดแห้งแดดบด
เสียงจากสาวลาวเสียงจากสาวทีมงาน
เดี๋ยวพี่น้องแค่กะสิมาอัปเดตประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไอ้ตอนมุงแล้วแค่สิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีเนาะจ้ะเนาะ
เคลื่อนขบวนนะคะ